โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนเลยนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมายก แท่งเหล็กไปสะพานกันนะผมไปสะพานกันนะก็ไม่รู้ว่า อี พี เท่าไหร่นะก็เป็นงานเปิดเมืองครับผม นะผมก็เป็นการยกแท่งเหล็กไปสะพานนะผมก็ลุยกันเลยนะผมไปแวบวางลงครับผมปึ๊บโอเควางกดปั้งไปเลย นะผมก็รถที่ขนผมก็จะเอารถเป็นรถตัวนี้นะครับ แล้วก็จะไปซื้อเอ่อ เคนอีกคันนึงมานะผมก็ต้องยืมตังค์นะ <laughs> ใครมีให้ยืมบ้างเนี่ยฮะ มีมีใครให้ยืมบ้างครับผมมีใครให้ยืมบ้างนะยืมยืมตังค์หน่อย <laughs> โอ้เราต้องจำเป็นต้องยืมตังค์ครับผมเพราะว่าเราต้องอืมต้องใช้ใช้รถนะผม ผมจะไม่เช่านะเพราะว่าเรามีรายได้เยอะแล้วนะครับจะไม่เช่านะครับ มีรายได้เยอะแล้วก็แป๊บเดียวมันก็คืนได้นะครับปึ๊บโอเคเดี๋ยวก็จะเอาเอาเคนคันใหญ่เนี่ยไปนู่นครับผมไปอยู่หน้างานนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอาเคนคันเล็กอ่าคันขนาดกลางเอาไว้ตรงนี้นะครับผม ไว้ยกของสำหรับเอ่อไว้ยกของตอนที่เรามาซื้อนะผม เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะลืมล็อกนั่นเนี่ยล็อกไปครับผมปึ้งโอเคโอ้โซ่ล็อกเรียบร้อยผมไป ไปหน้างานเลยผมบู๊จวดเลยผมจวดจวดเลย ตอนนี้ว่าเช้าแล้วผมโอ้โหดูเมฆดิ โอ้โหน่ากลัวจริงวะ เฮ้ยไฟเขียวไฟเขียวแม่แม่สวัสดีครับไปแล้วโอ้โหโดนไปร้อยห้าสิบครับผม ไปผมซิ่งเลยครับซิ่งเลยอันนี้ตัวจับความเร็วโอ้โห ล่ำไปสองร้อยเป็นไงล่ะ อีชนเขาอีกอ้าวสามร้อยเออเป็นไงล่ะ โอ้โห แล้วอืมมันก็ไม่ไปสักทีเนี่ยเราต้องได้ถอยก็เดินหน้าใหม่ โอ้ยหนักใจกับมัน อย่าอย่าอย่าเลี้ยวเลนนี้นะผมให้มันเลี้ยวเลนนี้นะเพราะว่าเลี้ยวเลนเลนนี้มันจะ อ่ามันจะติดครับผมมันจะมันจะชนอากาศนะมันจะชนอากาศนะเชื่อผมดิ โอ้โห ไปครับผมโอ้โหนี่เป็น เอ่อ เอ่อเหล็กครับผมเป็นแท่งเหล็กนะผมโอ้โหซึ่งมัน ใหญ่มากเลยนะนี่ใหญ่ใหญ่จริงๆครับผมใหญ่จริงๆสุดยอดจริงเลยครับอือโอ้โหวางไว้ตรงไหนนี่ แวบซิ่งเลยผมตอนนี้ก็ซิ่งเลยผมถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ มาไปกันเลยไปกันเลยไปกันโลดครับผมเออน่าจะไปวางข้างล่างนะถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะน่าจะไปวางข้างล่างเนาะเขาจะมาวางทำไมด้านบนนะ โอเคผมมาเลยลงมาเลยว้า ดึม ดึมตกหลุมตกหลุม ตกหลุมรัก เนี่ยผมก็มาวางไว้บริเวณตรงนี้นะครับผม โอเคผมเบรกเอียดไปเลยนะครับเอาชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงติดเออติดถอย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  เออถอยถอยถอยโอ้ยเออด้านล่างมันมีอะไรมันเป็นเออมันเป็นถังอะไรวะ เป็นถังอะไรอ่ะอืมโอเคเราจะจอดไว้บริเวณนี้แล้วกันนะผมส่วนรถปูนก็ เราก็จะเอาออกไปจากบริเวณนี้นะครับโอเคครับผมไปออกไป ออกไปออกไปแล้วก็รถเอ่อรถส่งปูนเราก็จะออกไปจากบริเวณนี้ครับผม ออกไปดิไอ้น้องออกไป ออกไปออกออกไปโอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอารถเอ่อรถเคนใหญ่นะครับเป็นรถเคนที่ใหญ่นะครับ เอามานั่งงานครับผมไปวุ้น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 เอาโอ้โหเหยียบคันเร่งอย่างดีเรายังไม่ได้เก็บเคนนะผมไป เดี๋ยวเราไปหน้างานเลยผมโอ้โหค่าวาร์ปสองพันเลยเหรอไปครับผมไม่เป็นไรครับผม นะครับปื๊ดแทนแทนโอเคเบรกอีโอเคเราก็จะยกลงก่อนนะผม ยกลงเออผม จะเอารถมาจอดไว้อย่างนี้แล้วกันนะผมขี้เกียจเออขี้เกียจถอยไอ้ขี้ขี้เกียจไอ้นี้ขี้เกียจขยับออก นะครับผมขี้เกียจขยับออกเอาจอดไว้บริเวณด้านนอกนี้ก็แล้วกันนะ นี่ครับผมจอดไว้ตรงนี้แหละเออ มันถึงอยู่หรอกนะเพราะว่ามันยืดได้โคตรไกลนะครับ ปั๊บตึงโอเคอ้าวเอาแล้วสิเอาแล้วสิ เคนไม่กลางครับผม เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหพื้นที่มันไม่เรียบครับผมพื้นที่มันไม่เรียบนะ เฮ้ยต้องเอาเอาเอาต้องจอดตรงๆแล้วมั้งต้องประมาณนี้ครับผมโอเค ประมาณนี้น่าจะได้มั้งปึ๊บ ปั๊บปุ๊บโอเคเมื่อกี้พื้นที่มันไม่เรียบนะครับ โอ้ย โอเคครับผมโอ้โหตัวไอ้นี้มันใหญ่มากเลยนะไฮโดรลิกนี่ ต้องแบบแรงแบบแรงโคตรๆเลยนะ ไฮโดรลิกอ่ะเออนะครับปึ๊บปลดเชือกครับผมปึ๊บโอเคเราหดลงก่อนหดลงก่อนปึ๊บไฮโดรลิกนี่ต้องแบบแรงมากๆเลยนะครับถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ โอ้โห แบบรถพี่เขาทำแรงจริงนะ กระบอกนี่โคตรใหญ่นะดูดิกระบอกเดียวเอาอยู่นะ จืดยืดออกไปผมมือเดี๋ยวเราจะขับมุมมองนี้แล้วกันนะครับ โอเคเออขับมุมมองนี้ค่อยแบบว่าค่อยยังชั่วหน่อยนะครับอือค่อยยังชั่วเหรอ ชั่วกว่าเดิมหรือเปล่า เออ ค่อยยังชั่วนะปื้อโอเค เอาไม่ถึงอีกอะไรวะ ไม่ โอเคไม่วางลงผม โอเคปั๊บ อ่าแล้วก็ เอ่อมายกอีกหนึ่งอันครับผม ปึ๊บโอเคนะครับผมก็เราจะอยู่งานนี้ยาวๆเลยผมบอกเลยว่ายาวๆนะครับยาวแน่นอนนะผม อันนี้ยังไม่ยังไม่ถึงเอ่อ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนี่ผมว่านี่นะครับ ก็ จะทำแบบว่าโอ้โหใช้เวลานานมากครับผมถ้าทำจริงๆนะ แบบอ่าใช้เวลาสร้างจริงๆในเกมเนี่ยเอ่อเวลาหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับผม นะครับ สร้างจริงๆนะทำในเกมนะผมไม่ไม่ได้ทำของจริงนะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับได้นะครับ โอ้แบบว่าใช้เวลานานมากอ่ะพี่นะครับ ผมเคยสร้างแล้วนะผมใช้เวลานานจริงๆ <laughs> โอ้โหแบบว่าอ้าวมึงจะบินไปไหนเนี่ยโอ้เดี๋ยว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 โอ้ยตายแล้วมีบินด้วยวะ อ๋อโอเคแล้วก็อืมอ่าไอตัวนั้นวางด้วยเอ๊ะทำไมมีแนวเอ่อไปมีที่รองอ่ะเออ เฮ้ยมันเพิ่งมีหรือว่า มันมีมานานแล้ววะ อ๋อผมรู้สึกว่ามันเพิ่งมีนะ หรือเปล่าวะ เออช่างมันเถอะ อ๋อมันน่าจะมีมานานแล้วแหละนะครับแต่ว่าผม ไม่ได้เล่นนานผมเพิ่งสังเกตมั้ง นะครับผมน่าจะใช่มั้ง เออก็ไม่รู้สิหรือว่าผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะปึ๊บยืดออกไปผมยืดออกไป ปึ๊บจวดเลยผมยืดออกไปแล้วผมจืดยืดออกยืดออกยืดออก ยืดออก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 ปึ๊บวางลงโอ้โหยืดได้โคตรไกลอ่ะ ไม่วางลงเลยผมเอาสลิงหย่อนลงเลยครับเอาสลิงหย่อนลงเลยน่าจะถึงแล้วแหละ กะระยะเอาผมกะระยะเอานะปึ๊บเดี๋ยวเราหมุนก่อนเออเราสามารถบังคับที่ตรงนี้ได้เลยนะก็ดีนะ <laughs> หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนปึ๊บวางลงเลยวางลงเลยปึ๊บโอเคผมสีเขียวกดปั้งมาเลย เอากดไปดีเออนั่นแหละ แล้วก็ขยับมาอีกหนึ่งอันนะผมมันก็จะเกิดตรงนี้ครับผมปึ๊บยกขึ้นยกขึ้นปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมหย่อนลงครับผมแม่นี่ครับมันก็จะหย่อนลงครับผม แม่ เออเออดูดูดูตรงนี้มันช้านะแต่ว่าดูตรงนั้นมันก็พอดีครับผม ทำงานไวทำงานไวไปมันก็จะอันตรายเนาะ ครับอันตรายนะอันตรายอันตรายมันทำช้าๆแหละดีแล้ว โหดูดูกระแสน้ำดิทุกคนไหลแรงมากนะครับ ปื๊ดไหลแรงมากโอเค มาขับมองในนี้ผมปื๊ดยืดออกไปผมยืดออกไป ปื๊ดยืดออกยืดออกปื๊ดโอเคก้มลงด้วยครับผมแล้วก็ยกสลิงขึ้นด้วยนะครับ โอเคมันก็จะลงเรื่อยๆนะแต่ว่ามันลงช้ามากนะครับ ลงช้ามาก ถึงยังถึงยังเอ่อต้องวอบอกด้วยนะต้องวอบอกด้วยนะ น่าจะถึงแล้วมั้ง โอเคถึงแล้วผมเรียบร้อยครับโอเค เสร็จแล้วทำอะไรต่อพี่อืมก็มาอีกหนึ่งอันมาอีกเอ่อทั้งหมดทั้งหมดสี่ท่อนนะผมทั้งหมดสี่ท่อนนะ นะครับผมก็เอ่อก็จะจบเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจบ จบหนึ่งหนึ่งงานอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งงานครับผม แล้วก็ต่ออีกนะแล้วก็ต่ออีกนะไม่ใช่ว่าไม่ต่อนะผม อ่าจบจบหนึ่งงานนะผมแล้วก็รับงานเพิ่มแล้วก็ทำอีกนะครับ ปึ๊ บอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เป็นตอนแรกใช่หรือเปล่า ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเป็น อี พี ไปเลยแล้วนะกี่ อี พี ก็ว่ากันไปครับผม ผมทำเป็น อี พี เลยแล้วกันนะครับอืมเอาทำไมมันวางไม่ได้อะ ทำไมมันวางไม่ได้ล่ะ เอา เดี๋ยวนะทำไมมันวางไม่ได้ล่ะ เอาเอาเมื่อกี้ทำไมวางไม่ได้ล่ะ บ้าแล้วเปล่าปื้อโอเค อืมยากมากยากมาก โอเคผมหย่อนลงครับผมปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมทำเป็น อี พี ให้เลยแล้วกันนะนะครับผม ก็เดี๋ยวจบตรงนี้แล้วก็รับรับต่อเลยนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปทำงานอื่นนะผมรับรับต่อไปเลยนะผมรับต่อไปเลยนะครับ โอเคจืดยืดแล้วก็โอ้โดนโดนเสาไฟโดนเสาไฟ โดนเสาไฟโอ้โห ปื้อโอ้โหนี่ยิ่งใหญ่มากผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแลตะลึง กดปั้งเรียบร้อยครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ easy มากครับผม สุดยอดมากอืมก็เรียบร้อยครับผม นะครับผมสำหรับอ่าเราอัดได้กี่นาทีเนี่ยสิบนาทีพอดีโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับงานนี้นะก็จบแล้วนะนี่ก็ไม่มีงานต่อแล้วก็รับงานอื่นรับอีกงานนี้ต่อนะครับก็เป็นการไปเจาะด้านบนนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว ต่อกันอีกงานในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม